บ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาทำคลิปริมคลองกันอีกแล้วครับ
ใช่
ซึ่งวันนี้ยกปลาได้เยอะมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ปลาเยอะมากวันนี้หมานเลย เอ๊ะอันนี้เรามาดูกันวันนี้เราเมนูอะไร
อันอันนี้ปลาย่าง
ปลาย่างปลาย่างปลาชะโดนะฮะปลาชะโด ปลานิลแล้วก็มีน้ำปลาหวาน สะเดาด้วยนะครับผม
ก็มีแจ่วด้วย
มีแจ่วด้วยเหรอ
ใช่
แจ่วอะไรแจ่วอะไร
ก็มีแจ่ว แจ่วสูตรหนูเอง
เอาลองกินลองกินเนื้อปลาชะโดก่อนตรงเนี้ยจิบตรงนี้เออ
นี่ จิ้มกับแจ่วหนู
โอเค จิ้มแจ่วดู
ดูดิเนื้อฟูมากเลย
โอ้มากเลยใช่ถูก นี่ฮะเดี๋ยวดูเขาไปยกจะได้ปลาหรือเปล่า
อืม
ที่ยกมาเดี๋ยวให้ดูฮะว่าได้เยอะขนาดไหนครับปลาช่วงนี้ครับน้ำเริ่มจะแห้งแล้วครับ
อร่อย
ปลาเยอะมากเลยดูดิ โอ้
โอ้
ได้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 
สองตัวเลย
เออไม่เป็นไรหรอกไปเถอะ นี่ฮะปลาที่เรายกได้ตอนเช้านี้ครับ นี่ครับ โอ้โหเต็มเลย ตอนเช้านี้วันนี้ อากาศดีแล้วปลาก็เยอะด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวก็ทำปลาเค็ม มีปลาสลิดมีปลานิลปลาสลาดปลาธรรมชาติฮะ จากธรรมชาติของเรานะครับ บ้านอยู่ติดคลองก็ดีไงครับผม ก็จะมีปลากินตลอดเวลานะครับ ก็มีเด็กนั่งกินข้าวไม่พูดไม่จาใครเลยนะครับ
อร่อยอ่ะ
คุยบ้างดิโอ้ กินอย่างเดียวเลย มาสวัสดีครับก่อน นี่ ตัวกำลังกำลังทำปลาเค็มนะครับโอเค โอเคครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม